กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Gate of Nightmares นะครับ ดูจากแอนิเมชันคุณไหมนั่นแหละครับ ก็ได้อาจารย์ผู้เขียนเรื่อง Fairy Tail อ่ะมาเป็นคนออกแบบตัวละครให้นะครับ ซึ่งเกมนี้มาในแนวแอคชั่นเลยนะครับ แต่ก็มี auto มาให้เสร็จสรรพระบบการเล่นก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ คือมันออกแนวแบบพิมพ์นิยมซะมากกว่าเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันละกันเผื่อใครชอบแนวนี้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่การต่อสู้ก่อนเลยกันละกันครับ มันจะมี 2 อันอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้คือ quest ทั่วไป นี่คือ arena arena ยังไม่เปิดข้ามไปก่อนเลยกันแล้วกันครับ ส่วน quest ก็ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นเลย คือจะมีเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมประจำวัน พวก dungeon ฟาร์มหาทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย dungeon ประจำตัวละคร แล้วก็ส่งตัวละครไปหาของครับ ก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เล่นมาถึงด่านนี้ละจัดไปครับผมอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยผ่านด่านนี้ไปแล้วนะครับและมีตั๋วนะสามารถ skip ได้นะครับแต่ว่าตั๋วช่วงแรกอาจจะหายากนิดหนึ่งไม่เห็นมันแจกอะไรมาเลยนะฮะส่วนการจัดทีมง่ายๆกดตัวนี้เลยก็ได้ครับโอมากาเสะมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะจัดอะไรนะครับเอาเน้นธาตุอะไรนู่นนั่นนี่เราเอาออกได้นะเอาออกได้นะครับเพื่อที่จะให้มันคละธาตุกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ด้านล่างก็คือจะแบบว่าเน้นอะไรเน้นพลังเน้น HP เน้นพลังโจมตีกายภาพป้องกันกายภาพโจมตีไว้อะไรเงี้ยคือมันก็สามารถที่จะ จัดอัตโนมัติให้กับเราได้ หรือถ้าเกิดเราอยากจะจัดเองก็แค่คลิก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 ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาจัดเนี่ยมันจะมี 3 ส่วน ส่วนหนึ่งคือที่จะเป็นตัวละคร อีกส่วนหนึ่งคือเหมือนกับเป็นพวกภูตผี เรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงจะดีกว่าเนาะ บางตัวมันเป็นภูตไง บางตัวมันก็จะเป็นแบบมังกรอะไรเงี้ย ก็จะมาช่วยเราได้ แล้วก็เดี๋ยวเล่นอีกหน่อยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นการบ่งบอกว่าเราจะเปิดเข้าไปใน dungeon แล้วเนี่ย auto เลยไหมนะครับ แล้วก็จะมีความเร็วคูณ 2 ด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดความเร็วคูณ2เนี่ยมันต้องไปซื้อเหมือนกับเป็นแพ็กเกจของมันอะซึ่งสายฟรีหมดสิทธิ์นะครับก็จะมีแค่ 2 อัน อันนี้คือเล่นเองนี่คือ auto แต่แล้วแต่เรานะ คือถ้าเกิดเราจะเล่นเองสุดท้ายมันก็เปิด auto ได้ในการต่อสู้อยู่ดีอะลองเลยกันละกัน สำหรับการต่อสู้ก็ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเป็นแนว action เลยนะครับก็บังคับได้ชิวๆไปอะไรอย่างนี้นะครับเปลี่ยนตัวเล่นก็ทำได้นะครับก็คือกดที่รูปตัวละครได้เลย ก็จะมีการใช้ skill แล้วก็เปลี่ยนตัวเล่นนะครับหรือจะใช้ skill ก็ได้นะครับ dash หลบได้หมดก็คือแนว action เลยนะครับเป็นแนว action เลยก็อย่างที่บอกครับด้านขวาบนมี auto จบครับไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ครับ อาศัยแบบว่าพัฒนาตัวละครให้เก่งๆก็เพียงพอแล้วนะครับอ๋อแล้วก็ลืมเรื่องระบบแพ้ทางชนะทางไปด้วยเนาะคือศัตรูเนี่ยมันจะแพ้ทางเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับก็คือจะมีไฟมีน้ำแล้วก็มีตัวของธาตุคล้ายๆธาตุลมอ่ะ ก็คือให้ดูสีเอาก็แล้วกันสีแดงจะชนะสีเขียวเขียวก็จะชนะฟ้าฟ้าก็จะชนะแดงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนตัวหน่อยก็ได้อย่างเช่นในตัวนี้สีเหลืองนะครับก็จะโดนผมโจมตีแรงไม่ใช่สีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าก็จะโดนสีเขียวโจมตีแรงนะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราปล่อย bot อะ bot มันไม่ค่อยฉลาดครับมันจะไม่ค่อยหลบไม่ค่อยอะไรให้อะเข้าใจเนาะมันก็เล่นเองยังไงก็ดีกว่าสำหรับคนมีเวลานะถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อย bot ไปครับ จบแล้วแค่นี้เองครับง่ายๆครับผม
私結構やるでしょ。
ส่วน dungeon อื่นๆมันก็คล้ายกันอ่ะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจะแตกต่างแค่อันเดียวเลยก็คือตรงนี้ครับที่เป็นการส่งคนไปหาของนะครับซึ่งมันจะมีให้เราเลือกด้วยนะว่าเราจะส่งคนไปหาอะไรแล้วก็จะมีให้เราเลือก3คนพอดีผมส่งไปแล้วไงรอเขาดาวก็เท่านั้นเองก็คือพูดง่ายๆคือให้เลือกคนให้เหมาะสมกับการส่งกันละกันมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่พอดีอันนี้อาจจะเอารูปให้ดูไม่ได้เพราะว่าเพิ่งส่งไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดกระป๋องกันครับแต่ว่าให้รับรางวัลก่อนนะครับดูด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกภารกิจประจำวันแล้วก็ achievement นะครับก็มีอะไรบ้างง่ายๆเลยคือมันมี dungeon อะไรให้ลงอะลงไปเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านของมันเองนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายจะมีอีก2แถบจะสังเกตเห็นว่ามันจะได้รับ EXP ของกิลด้วยนะครับก็คือเป็นต้องบอกว่าไงดีเขาเรียกเราอะที่เป็นผู้เล่นว่ากิลนะคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงคืออยู่เป็นสมาพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลยเรียกว่าเราว่ากิลนะครับและเวลาเราผ่านตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลที่เป็น EXP มาด้วยเพราะนั้นหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมลง dungeon มาตั้งไกลแล้วเลเวลไม่ up สักทีเหตุผลเพราะว่ายังไม่ได้มารับรางวัลตรงนี้นะครับก็คือต้องมารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะเพื่อที่จะให้เลเวลมันขึ้นนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่จดหมายด้วยนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันจะไหลลงมาที่จดหมายอีกรอบหนึ่งก็กดตัวนี้ได้เลยเพื่อรับของรางวัลทั้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมได้เพชร 4,000 กว่าเพชรนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาที่เมนูด้านขวาล่างสุดนะครับอันนี้คือการเปิดกายปองนั่นเองครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะมีแค่ตู้เดียวที่เราเปิดได้คือตู้นี้นี่แหละนะครับก็จะมี2คนนี้ครับที่มีโอกาสได้สูงซึ่งผมได้คนนี้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ตู้ด้านบนเนี่ยคือต้องเป็นตู้ที่เติมเงินนะครับถ้าไม่เติมเงินเราจะไม่มีเพชรอันนี้นะต้องเติมเงินก่อนแล้วก็จะมีตู้ที่เป็นตั๋วด้วยแต่ผมไม่มีตั๋วส่วนอันสุดท้ายอันนี้ครับถ้าเกิดว่ามีเงิน cash 1,000 ที่ต้องเติมด้วยนะที่ต้องเติมด้วยนะครับถึงจะเปิดได้นะครับหรือว่าหา item พวกนี้มาแล้วก็เปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นอย่างที่บอกครับเราเปิดได้แค่ตู้นี้ตู้เดียวนะครับงั้นเดี๋ยวเปิดเลยกันละกันเนาะผมเปิดได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะครับจัดมา ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะดีไม่ดี ได้สีม่วงเหรอผมก็อาจจะลืมบอกไปว่า ก่อนหน้าเนี่ยครับมันอยู่ในช่วงการสอนของเกมเลยครับมันจะมีให้เราเปิดฟรีรอบหนึ่งซึ่งผมก็ได้ตัวที่เป็นหน้าตู้มาตัวหนึ่ง นี่แรงอะไรเนี่ย
さて、掃除も済んだし、
แรง R ครับผม
絵でも描くか。
ดูหลังการน่าจะรู้เนาะเมื่อกี้เป็นสีขาวๆเนาะอันนี้สีทองอันนี้ก็น่าจะ SR ใช่ป่ะเอ่ย
勝ったか。
SR จริงด้วยครับ
矢を
แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าไอตัวที่แรที่สูงที่สุดอะมันสีอะไรอุ้ย
祝勝利。
SR เหมือนกันนะครับคนนี้พุ่งมากครับคนนี้พุ่งมากที่เหลือก็มีแต่พวกแรง R ธรรมดาแล้วเนาะ skip ได้เลยนะด้านขวาบนมีปุ่ม skip อยู่นะครับขี้เกียจดูแหละ ก็ให้มันสรุปมาเลยกันละกันโอ้โหซ้ำก็จุยเลยครับซ้ำก็กลายเป็นเศษเกลือไป นั่นแหละแล้วทุกครั้งที่เราเปิดอ่ะเราจะมีการสแตมป์ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการันตีอ่ะถ้าเกิดเปิดไปทั้งหมด50ใบจะได้ SR แน่ๆแล้วก็ถ้าเกิดเปิดไป100ใบจะได้ SSR แน่นอนนะครับอันนี้เป็นการันตีครับ สำหรับคนที่เปิดแกปองเกลือนะครับแล้วอยากจะ reset ID นะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่หน้าจอแรกสุดของเกมก่อนนะครับแล้วกดที่ด้านขวาบนตรงนี้ครับมันจะมีเมนูอันนึงครับ user reset ก็คือจะ reset ID ไปเลยนะครับชิวๆกันไป เมื่อกดที่ปุ่มแล้วนะครับให้กดปุ่มซ้าย 2 ครั้งเลยนะครับแค่นี้แหละ ID ของเราก็จะหายไปปิดทิ้งแล้วนะครับมันก็จะเริ่มกระบวนการใหม่เลยโอเค ส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้ครับ2อันครับอันแรกคือเป็นตัวละครอีกอันหนึงจะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดใครดีอัปเกรดน้องคนนี้กันแล้วกันนะครับคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกไอเทมนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ได้มาจากการต่อสู้ตาม dungeon โดยเฉพาะ dungeon ฟาร์มทรัพยากรจะมี dungeon หนึ่งเนี่ย drop เจ้านี่เยอะเท่านั้นไม่พอนะมันไอ้นี่ด้วยคือแบบแค่ลง dungeon อันนั้นอ่ะมันก็ได้รับ EXP จำนวนมากอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ level up จบแค่นี้นะครับแล้วก็จะมี rank up ด้วยก็ต้องไปฟาร์มหาทรัพยากรมาให้ครบก่อนซึ่งของพวกนี้ drop จาก dungeon ประจำวันทั้งนั้นเลยนะครับก็ไปฟาร์มหาได้เลยส่วนนั้นต่อมานี่คือการปลด limiter ครับก็คือต้องเปิดแกปองซ้ำก่อนมันจะได้เศษตัวละครเศษเกลือจำได้ไหมนั่นแหละก็สามารถที่จะมาปลด limiter ได้เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะส่วนอันสุดท้ายก็คือต้องมีไอเทมมาใส่ก่อนอ่ะพอดีไม่มีเหมือนกันอันนี้ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อนนะครับพูดง่ายๆคือก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละนะคะ อันต่อไปนะครับเป็นการอัปเกรดพวกตัวสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมต้องมีสัตว์เลี้ยงเยอะๆก่อนนะก็ไปฟาร์มได้ที่ไอตัว dungeon มันจะมี dungeon สำหรับฟาร์มพวกนี้เลยอันนี้ครับอันเนี้ยมันจะมี dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มพวกนี้โดยเฉพาะเลยครับมันก็มีบอกนะว่าแต่ละ dungeon drop อะไรถ้าเกิดชอบใช้ตัวไหนเยอะก็ฟาร์มดันนั้นเยอะๆก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีการปลด limiter ใช้ตัวเดียวกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกลับไปที่เมนูเรื่องของการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับสมมุติละกันว่าผมจะอัปเกรดตัวนี้ครับพอดีมีซ้ำพอดีไงกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมครับจะเป็นการปลด limiter ครับก็คือเอาตัวละครตัวเดียวกันอ่ะมาทำการปลด limiter แล้วมันจะใช้แต้มหัวใจด้วยซึ่งมันก็ drop จากไอ้ dungeon เมื่อกี้นั่นแหละนะ dungeon ละ100 100 100อะไรเงี้ยสามารถที่จะอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับนี่คือการปลด limiter นะส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการอัปเกรด skill นะครับอันเนี้ยเราจะต้องใช้ตัวละครตัวอื่นที่มันมีธาตุเดียวกัน อะไรแบบนี้ครับมันถึงจะสามารถอัปเกรด level skill ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยแล้วกันชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะฮะ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นการจัดตี้ซึ่งผมก็สอนไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนการต่อสู้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสารานุกรมนะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของการผสมพันธุ์สัตว์เลี้ยงด้วยนะเนี่ยมันขึ้นเครื่องหมายตกใจแสดงว่าผสมได้ครับลองเข้าไปดูดิ น่าจะอยู่เมนูเนี่ยนี่อันนี้นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับลองกดดูนะ ใช้ไอ้นี่กับไอ้นี่รวมกันได้ตัวนี้ลองดูกันแล้วกัน จัดไป ใช้หัวใจ101เป็นไงครับเกมนี้มีผสม monster ด้วยนะ ว้า ตัวนั้นต่อไปตรงนี้จะเป็นร้านค้านะครับมันก็จะมีแบบของขายเยอะเช่น VIP อะไรเงี้ยเนาะที่ผมบอกว่ามันมีเร่งความเร็วคูณ2คูณ2อะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกแพ็กเกจขายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีตั๋ว skip ผมก็ว่าแล้วทำไมหาตั๋ว skip ไม่ได้วะอ๋อมันขายเว้ย <laughs> มันขายเฉยเลยแล้วก็จะมีพวกแบบใช้เงินในเกมซื้อได้เนาะพวกของที่ใช้ในการปลด limiter ตัวละครจำได้ไหมหัวใจก็มีขายพลังงานยังมีขายเลยแต่ว่า stamina ผมเต็มไงก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวระบบ arena เปิดไปลง arena มาได้แต้มก็เอาแต้ม arena มาแลกของตรงนี้ได้นะครับเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยเหรอ อันนี้ 5 ดาวปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ใช้แต้มเยอะมากเลย แล้วก็มาลองดูกันละกันครับ มันก็จะมีไอเทมหลากหลายให้เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกิจกรรมไง เกมนี้กิจกรรมมันเยอะเนาะ ส่วน setting ของเกมนี้ครับอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเลยครับ เอาแต่เฉพาะที่มันน่าสนใจก่อนกันละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็จะมีอันนี้ option นะครับ ซึ่งเกมนี้มันสามารถปรับกราฟิกได้ด้วยที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอันนี้ อันนี้คือสูงสุดนะ สูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือต่ำสุด ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเนี่ยบางทีมันจะฟ้องให้ restart ตัวเกมด้วย ก็ทำไปตามที่เขาบอกกันละกัน แล้วก็อันที่เป็นรูปโลกคือภาษานะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีแต่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่คือมันมีตัวของภาษาให้เปลี่ยนแสดงว่าในอนาคตอ่ะคงมีภาษาอังกฤษจีนไต้หวันอะไรเงี้ยมั้ง ไทยไม่รู้จะมีหรือเปล่า Square Enix ก็ไม่ค่อยทำภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่น่าสนใจคือนี่การเซฟ ID ไปเล่นที่เครื่องอื่นนั่นเองครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ และเนื่องจากมันเป็นของค่าย Square Enix ไง มันก็จะใช้ตัวของ Square Enix Bridge หรือว่า Square Enix Account นั่นแหละ ผมเคยสอนสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็เหมือนสมัครอีเมลทั่วไปนี่แหละครับ ไม่ได้ยากอะไร แต่เผื่อใครไม่รู้จริงๆก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ตามไปได้นะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านล่างตรงนี้เลย นี่นี่นี่ มันก็จะให้เราใส่ ID Password สำหรับคนที่มี ID แล้วนะ แค่นั้นแหละก็คือทำตรงนี้เลยครับล็อกอินไปมันก็จะให้เรายืนยันเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี ID ก็สามารถ register ผ่านตัวของเว็บของเขาได้เลยตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ไม่ยากครับไม่ยากครับ เหมือนสมัครใช้บริการ Website ทั่วไปเลยนะครับ แล้วมันมีภาษาอังกฤษด้วยไง ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี้จำไว้นะ สมัคร ID ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เอา ID ของเราเนี่ยมาทำการล็อกอินตรงนี้ กดยืนยันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะเซฟ ID ได้ครับ สมมติว่าผมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดที่ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีเมนูรองสุดท้ายครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่สว่างขึ้นมาแสดงว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยเล่น ID อื่นไว้ที่เครื่องนี้แล้ว ให้ทำการลบทิ้งไปก่อนนะครับ หรือว่าจะ reset user ทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วเราค่อยมากดตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะสว่างขึ้นมานะครับ ก็กดเสร็จปั๊บ ก็ ID ของเราอ่ะจำได้ใช่ไหมที่เราสมัครแล้วก็ล็อกอินไปก่อนหน้านี้ก็มาทำที่ตรงนี้แค่นี้แหละครับจบเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็แค่คลิกให้มันถูกปุ่มเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะก็สำหรับเกม Gate of Nightmare เนี่ยก็ไว้เพียงเท่านี้กันละกันครับ ก็ใครที่ชอบก็ลองดูกันละกัน ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างเฉยๆครับ